Patcha and ออสการ์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทุกท่านกับสภาพอากาศข้างนอกอึนๆนะคะ ฝนตกลงมาตั้งแต่เช้าเลยนะ ก็เลยจะมาชวนทุกๆท่านนะคะ เข้าครัวค่ะ หาอะไรร้อนๆทานกันนะคะ ไปเลยจ้า ซุปน่องไก่มันฝรั่งนะคะ เข้ากันดีเลยกับสภาพอากาศแบบนี้เนาะ หนาวๆนะคะ ข้างนอกก็อย่างที่เห็นค่ะ มีแต่หิมะ จะออกไปเดินก็ลำบากนะคะทุกคนค่ะ ฝนก็ตกด้วยเนาะ มาดูกันเลยจ้าว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างเนาะ ง่ายๆค่ะ ซุปไก่มันฝรั่งเนาะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมีนะคะ น่องไก่มันฝรั่ง แครอท มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ คนอร์ก้อน ซีอิ๊วขาว เม็ดพริกไทย แล้วก็ผักชีไว้โรยหน้าค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยน่องไก่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ตุ๋นให้น่องไก่ของเรานี่เปื่อยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปิดฝาหม้อได้เลยนะคะ ตามด้วยเม็ดพริกไทยนะคะ ในส่วนนี้ใครจะใช้รากผักชีก็ได้นะ แต่ว่า Patcha ไม่มีนะคะ ก็ใช้เม็ดพริกไทยแทนนะคะทุกคน ใส่แครอทลงไปค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ช้อนที่เป็นฟองๆออกสักนิดนึงนะคะทุกคน เพื่อที่จะได้ให้น้ำซุปของเราใสเนาะ ตามด้วยมันฝรั่งค่ะ อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ชอบแบบว่ามันฝรั่งแบบเปื่อยมากๆ หรือว่าไม่เปื่อยมากนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะ รอสัก 3-4 หรือว่า 5 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบให้มะเขือเทศเปื่อยมากไม่มากนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าวนะคะ เป็นยังไงซุปไก่มันฝรั่งของ Patcha นะคะ อันนี้ทำตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ ใครจะปรับเปลี่ยนแบบไหนได้หมดเลยค่ะ จะไม่ใช้น่องไก่จะใช้ปีกไก่หรือว่าส่วนไหนของไก่ก็ได้หมดเลยนะคะ ใส่ผักชีลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปไก่มันฝรั่งของ Patcha นะคะ เข้ากับสภาพอากาศหนาวๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ น่าทานไหมเอ่ย น้ำซุปใสสีทองเลยนะคะ สำหรับวันนี้ Patcha ก็ขอตัวไปทานซุปก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Patcha ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะคะ ไว้เพื่อชมคลิปต่อๆไปของ Patcha ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ Enjoy ค่ะ
Ja, du tog den.